Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, you and I. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see. A vision of beauty, beauty. When you're near me, near me, I'm alive.
สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้งครับ พบกับ Teacher โชคนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ reading นะครับ เป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปชมกันเลยครับ ในส่วนแรกนะครับ นักเรียนมาดูในเรื่องของ reading นะครับ วันนี้ Teacher จะมาสอนนักเรียน reading นะครับ แล้วก็ Teacher จะพานักเรียนแปลไปพร้อมกันนะครับ โดยการแปลวันนี้ Teacher จะพานักเรียนมารู้กับการใช้ grammar ไปด้วยครับ เพื่ออะไรเพื่อนักเรียนจะสามารถนำประโยคตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองครับ หรืออาจจะนำไปพูดไปเล่านะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรก Teacher จะอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบเนาะรอบที่ 2 เราจะมาแปลไปพร้อมกัน พร้อมกับเรียนรู้ grammar ไปด้วย Songkran and Loy Krathong are famous festivals for Thais and tourists. Songkran Festival is from April 13 to 15 of every year. Thai people go to temples in the morning. They splash water on others in the afternoon. They have a lot of fun. Loy Krathong is in November. People go to the rivers at night time. They float กระทง in the rivers. There are many beautiful กระทง in rivers on that night. ต่อมาครับนักเรียน เมื่อนักเรียนได้ฝึกอ่านไปแล้ว Teacher จะพานักเรียนแปลนะครับ พร้อมกับเรียนรู้ grammar ไปด้วย เราจะไปกันทีละประโยคนะครับ มาเริ่มด้วยประโยคแรกกันครับ สงกรานต์ and ลอยกระทง are famous festival for Thai and tourists นะครับ นักเรียนสังเกต สงกรานต์ and ลอยกระทงนะครับ and เป็นคำเชื่อมระหว่างสงกรานต์ and ลอยกระทงนะครับ เป็นประธานพหูพจน์นะครับ verb จะต้องเป็น are นะครับ จะต้องเป็น are ตามหลัง verb to be นะครับ จะเป็น famous เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ซึ่งมาขยาย festivals festivals เติม s นะครับ แปลว่าเทศกาล หลายเทศกาลก็มีสงกรานต์และลอยกระทงนะครับ for สำหรับ Thais Thais ตรงนี้นะครับ แปลว่าคนไทย and และ tourists นะครับ แปลว่านักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งประโยคนี้แปลได้ว่า สงกรานต์และลอยกระทง เป็นเทศกาลที่มีชื่อเสียงสำหรับ for สำหรับอะไรสำหรับคนไทยและนักท่องเที่ยวนะครับ ต่อมาครับประโยคที่ 2 สงกรานต์ Festival is from April 13 to 15 of every year นะครับ สงกรานต์ Festival เป็นเอกพจน์นะครับ เป็นเทศกาลสงกรานต์ Is from April เริ่มจากนะครับ เริ่มจากเดือนเมษายน วันที่เท่าไหร่ 13 วันที่ 13 to ถึงวันที่ 15 นะครับ ถึงวันที่ 15 of every year นะครับ ของทุกๆปีนะครับ ซึ่งประโยคนี้แปลได้ว่า เทศกาลสงกรานต์นะครับ เริ่มขึ้นในเดือนเมษายน ในวันที่ 13 ถึง 15 ของทุกๆปี ประโยคต่อมาครับ Thai people go to temple in the morning นะครับ Thai people ก็คือคนไทยนั่นเองนะครับ go to นะครับ ไปไหน เขาไปไหน เขาไป temples temple ก็คือวัดนั่นเองนะครับ ในตอนไหน ในตอนเช้านะครับ in the morning ซึ่งประโยคนี้แปลอีกอย่างได้ว่า คนไทยจะชอบไปทำบุญในตอนเช้านั่นเองครับ ประโยคต่อมาครับ They splash water on others in the afternoon นะครับ They splash นะครับ splash แปลว่า สาดนะครับ สาดน้ำ splash water on others in the afternoon นะครับ ซึ่งประโยคนี้แปลว่า พวกเขาสาดน้ำนะครับในช่วงบ่ายนะครับ ก็คือเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงบ่ายนั่นเองครับ ประโยคต่อมาครับ They have a lot of fun นะครับ They have a lot of fun อ่ะนักเรียนสังเกตคำว่า a lot of นะครับ มันจะมาด้วยกัน แปลว่า มากๆนะครับ แปลว่ามากนะครับ เขามีอะไรมาก เขามีความสนุกนะครับ fun They have เพราะเขามีความสนุกสนานมากเลยทีเดียว ประโยคต่อมาครับ ลอยกระทง is in November อ่ะลอยกระทงนะครับ ลอยกระทง ประธานเป็นเอกพจน์นะครับ verb จะต้องเป็น is นะครับ is in November นะครับ ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เทศกาลลอยกระทง อยู่ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ประโยคต่อมาครับ People go to rivers at night time นะครับ นักเรียนสังเกตคำว่า people นะครับ people เป็นประธาน ประธานอะไร ประธานพหูพจน์นะครับ เพราะว่าคนหลายคน go to rivers นะครับ ไปที่แม่น้ำนะครับ เวลาไหน เวลากลางคืนก็คือ night time นะครับ เป็นเวลากลางคืนนะครับ ประโยคต่อมาครับ They float กระทง in the rivers นะครับ พวกเขาลอยกระทงในแม่น้ำนะครับ ประโยคต่อมาครับ นักเรียนสังเกตคำว่า there are นะครับ ซึ่งแปลว่ามีนั่นเองครับ อ่ะ มีอะไร There are many beautiful กระทงนะครับ beautiful เป็นคำคุณศัพท์นะครับ จะมาขยายคำว่ากระทง กระทงเป็นคำนามนะครับ ซึ่ง สองคำนี้รวมกันจะแปลว่า กระทงที่สวยงามนั่นเองครับ There are many beautiful กระทง มีอะไร มีกระทงสวยงามเยอะมาก in the rivers นะครับ ในแม่น้ำ on that night นะครับ ในค่ำคืนนั้น สุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ Teacher ก็จะมีกิจกรรมสำหรับนักเรียนนะครับ Teacher จะให้นักเรียน answer the question นะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามในข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 นะครับ ดังตัวอย่างข้อที่ 1 นะครับ เขาถามว่า When is สงกรานต์ Festival นะครับ สงกรานต์เริ่มขึ้นเมื่อไหร่นะครับ คำตอบก็คือ It is from April 13 to 15 every year นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ Do they splash water on ลอยกระทง Festival นะครับ พวกเขาได้สาดน้ำในวันลอยกระทงหรือไม่ ข้อที่ 3 When is ลอยกระทง Festival นะครับ เทศกาลลอยกระทงเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ ข้อที่ 4 Do they float กระทง in the morning อ่ะ พวกเขาได้ลอยกระทงในตอนเช้าหรือไม่ ข้อที่ 5 When do they float กระทง เมื่อไหร่ที่พวกเขาลอยกระทงนะครับ ก่อนส่งการบ้านนะครับ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ Teacher จะได้ลงคะแนนให้นักเรียนอย่างถูกต้องนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Inside your Shine bright tonight. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky.